ไปกราบ ขอพรองค์เทพ ที่อยู่ในสิ่งศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ช่องโดโด้พาเที่ยวพ่อลูกเที่ยวกินตามสบายครับ เราอยู่ที่ไหนเดี๋ยวยังไม่บอกเดี๋ยว ให้ สมาชิก ทีมงาน ทักทาย เอฟ ซี ก่อนพี่หน่อยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครูตั๊กพี่โด
สวัสดีครับ
เรายังอยู่กับพี่หน่อยฮะเราก็ยังอยู่ที่ลำพูนนี่แหละแต่ว่าบายบายแกๆเรียกว่าเย็นแล้วดีกว่าวันนี้พี่หน่อยพาผมมาที่ไหนเนี่ย
มาที่ ที่เขาเรียกว่าสิ่งมหัศจรรย์ของลำพูน
อืม
ที่จะมีคนเข้ามาดูเยอะมาก
ฝรั่งมังค่าก็มา
ฝรั่งมังค่าก็มา เพราะว่าเป็นคือเราไม่ต้องไปไกลละ เราอยู่แค่เนี้ย
อืม
เราเห็นละ ไม่งั้นเราจะต้องบินไปไกลใช่ไหม
แต่คนไทยหลายๆคนผมว่ายังไม่รู้ผมเนี่ยไม่รู้
ยังไม่รู้ ใช่
พี่หน่อยพามาเนี่ยจะบอกเพื่อนๆว่าจริงๆอ่ะผมขับรถเข้าไปแล้วนะแล้วผมวนวนออกมาใหม่ทีแรกว่าพี่หน่อยก็เข้าไปตรงนี้ตรงนี้วนไปเอ้าพี่หน่อยทำไมมันเป็นอย่างนี้พอคุยคุยไปงั้นเดี๋ยวไปเปิดกล้องใหม่ดีกว่าถ่ายให้เพื่อนๆดูนี่ฮะ เราอยู่ที่นี่เพื่อนๆครับ สวนไม้ไทยบ้าน พ่อเลี้ยงหมื่น
ใช่
ใช่ไหมฮะ
ใช่
เออเดี๋ยวเราเดี๋ยวผมขับรถไปเรื่อยพี่หน่อยเล่าหน่อยดิทำไมทำไมมันเป็นมายังไงฮะที่นี่ สวนไม้ไทยบ้านพ่อเลี้ยงหมื่นนะ
อันนี้คือคือเจ้าของของที่นี่ เป็นคนที่ สร้างขึ้นมา
อืม
ชื่อพ่อเลี้ยงหมื่นนี่เป็นชื่อของพ่อเขาที่เสียไปแล้ว
อืม
เสร็จแล้วพ่อเลี้ยงคนนี้ที่สร้างอีตรงนี้เนี่ย เขาได้ เมื่อก่อนนี้เขาได้ซื้อที่ไว้ที่เพชรบูรณ์
ครับ
ที่แคมป์สน ที่โดยไม่มีราคา พอ เมื่อสักสิบปีนี่ เขามีคนมาขอซื้อที่ที่ติดกับถนนแคมป์สน
อืม
ถนนเอซูเปอร์ถนนดำเลย
ครับครับ
เขามาขอซื้อว่าตั้งราคามาเท่าไหร่ก็ได้ที่เจ็ดสิบไร่เขาขายไปสามร้อยล้านบาท
เขาเขาตั้งราคา
เขาเป็นคนตั้งเองคือ
โดยไม่คิดว่า
คือโดยไม่คิดว่าจะมีคนซื้อเขาคือเขาแกล้งๆตั้งไปอย่างนั้นเอง
อืม อืมอยากอยากมานั่นก็นึกว่าพูดเล่นๆนะตั้งไป
อ่า ตั้งไป
ดูซิมันจะซื้อไหม
ใช่
ซื้อ
ซื้อเพราะ
สามร้อย
สามร้อยล้านพอสามร้อยล้านปุ๊บเนี่ยเขาก็มาซื้อที่ดินตรงเนี้ย
อืม
ที่ดินตรงเนี้ยทั้งหมดเจ็ดร้อยไร่
อืม ฮะ ที่เรากำลังขับเข้ามาเนี่ยเนาะ
ใช่ใช่เจ็ดร้อยไร่แล้วเขาก็สร้าง
มันเป็นอย่างนี้เลยหรือเปล่าฮะ
มันเป็นท้องนา
เป็นท้องนาเพราะฉะนั้นที่เห็นต้นไม้ผมว่าต้นต้นไม้นี่มันเป็นเหมือนกับต้นไม้ป่าดึกดำบรรพ์นะ
ใช่ เขาเอาต้นไม้ใหญ่เลยมาลงปลูก
เขาทำใช่ไหมฮะ
ใช่
คือถ้าถ้า
คือที่นี่เป็นท้องนาหมด
เป็นท้องนาแต่เห็นต้นไม้ต้นไร่แล้วแบบเนี้ยมันไม่ได้เกิดจากธรรมชาติ
ไม่ใช่
อ่า
คืออันนี้เป็นคือเป็นอลังการงานสร้างของเขาคือเขาลงทุน
อื ม
ลงทุน มากๆเลยนะ
ฮะ
เพราะว่ามันเป็นท้องนาท้องไร่เป็นคลองน้ำอะไรอย่างนี้
ครับ
แล้วถม
นี่นี่เขาสร้างมากี่ปีแล้วพี่หน่อย
จนมาได้อย่างเงี้ย ประมาณสิบปีนะ
สิบปีแล้วนะถึงวันนี้สวนไม้ไทยพ่อเลี้ยงหมื่นนี่ก็ทำชี้นิ้วไปนึงเป็นเป็นร้านอาหารด้วยเหรอฮะมีเห็นมีรูปถ้วยชาม
อืม ใช่เป็นร้านอาหารด้วยใช่
เออนี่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  อันนี้เป็นแค่ทางเข้า เรายังจะต้องผ่านกำแพง
ใช่ อืม
ซึ่งเป็นกำแพงเหมือนกับศิลปะแบบอะไรอ่ะ จะเรียกว่าอะไรอ่ะ
โลมาอ่ารามัน
รามันเหมือนกับนครวัด
เหมือนกับนครวัดใช่
ใช่ไหม อ๋อเหมือนกับเขาทำศิลปะแบบนครวัดนครธมเป็นเขมรขอม
ใช่ใช่
โบราณ
ใช่
เขมรโบราณหรือขอมโบราณอ่าใช่
นั่นแหละ
แต่เพื่อนๆอันนี้เอ่อไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เอ่อของโบราณนะ
ไม่ใช่ของโบราณ
สร้างขึ้นมาทั้งนั้นเนี่ยฮะให้เพื่อนๆดูอันนี้นี่
สร้างขึ้นมาทั้งนั้น
ดูไม่ดูผ่านกระจกดูผ่านไปกระจก
อืม
เออเหมือนยักษ์ยักษ์ในลักษณะของเขมรถือกระบอง
ใช่
มีสิงห์ กำแพงก็เลียนแบบแบบนครวัดนะเป็นรั้วเป็นอะไร
อ่า อ่า นั่นแหละไทร
นี่ฮะ อ่ะขับเข้ามาผ่านกำแพงเข้ามา
ต้นไทร
อันนี้ก็เป็น อาจจะเรียกว่าเป็นชั้นใน
ใช่
ฮะเนี่ยด้านนี้ก็มีกำพงกำแพงแล้วมาเวลาเนี้ยบรรยากาศมันมันมันวังเวงวิเวกมากเลยอ่ะ มันอะไรนะแดดร่มลมตกโพลเพลโพลเพล ดูขรึมดูขลังมากเลยทีแรกขับเข้ามาบอกพี่ พี่หน่อยผมวนเข้าไปวนใหม่ใช่ไหมได้ไหมพี่พี่นายพี่หน่อยเล่า อ่าเนี่ยฮะเนี่ยเดี๋ยวดูตรงนี้ ตรงนี้เหมือนกับเป็นสถานที่เขากำลังอ่าเหมือนกับสร้าง
สร้าง
แกะสลักแกะหินเผาอิฐ
ใช่
ปั้นตัว ตัวเอ่อเขาเรียกว่าตัวอะไรอะตัว ยักษ์ตัวมารตัวเทพ
ตัวยักษ์ ตัวเทพตัว
ในปกรณัมหรือในเรื่อง
นะฮะ
อ่างั้นงั้นเราสุดตรงนี้เราต้องเดินเข้าไปใช่ไหม
เราต้องเดินเข้าไป
terracotta garden ลำพูน
นะฮะใช่
อันนี้คือชื่อภาษาฝรั่งเขา
ใช่ The The Terracotta
terracotta the terracotta
Garden at ลำพูน
อ่า นี่เขาทำเหมือนแบบถ้าเป็นเขมรนะเขาเรียกบาลายนะ
อือฮึใช่
ใช่ไหมฮะเขาเรียกบาลายอ่ะงั้นเดี๋ยวเราจอดใต้ต้นไม้ใต้บาลายตรงนี้เราลงไปเก็บภาพกันข้างล่างดีกว่าครับเพื่อนๆเพื่อนๆครับมาดูกล้องนี้
ใช่
อ่า เนี่ยฮะเหมือนกับเป็นบาลายและอันนู้นก็จะมีเทพ ปกรณัมผมเรียกผิดเรียกถูกก็ เพื่อนๆอย่าว่ากันนะ นะฮะ เนี่ยฮะ และด้านนู้นก็เหมือนกับเป็นโรงเป็นสถานที่ที่เขาก่อสร้างปั้นหุ่นแกะสลักอะไรตรงนู้นนะฮะ นะฮะ อ่ะไป งั้นเดี๋ยวเราเดิน เราเดิน เข้าไปที่เหมือนเหมือนกับจะเป็นร้านอาหาร ใช่ไหมครับพี่หน่อย เนี่ยเขาเขียนว่า เนี่ย
Terracotta Garden at ลำพูน
อ่ะงั้นเราไป เดินไปดูด้วยกันครับ หน่อยเดินช้าหน่อยนะผมใช้กล้องนี้ผมต้องอ่ามันกันสั่นไม่ดีเท่ากล้องนู้น
อือฮึ
ต้องเดินทำมือนิ่งๆหน่อย <laughs> เนี่ย อ่ะแล้วร้านอาหารเขาอยู่ตรงไหนต้องเข้าไปในรั้วด้านในนี้
เนี่ยเข้าไปในรั้วด้านใน
อ๋อ
เป็นอาหารประเภทไหนคะ มีอาหารฝรั่ง
อ๋อ ก็พื้นปูพื้นเดินเข้ามาก็ร่มเย็นดีนะฮะต้นไม้เขาก็เยอะ ทางนู้นมีกองทรายก็เหมือนกับเขาเหมือนกับกำลังยังมีการก่อสร้างต่ออยู่
คือ ต่อไปเรื่อย
อืม มาดูตรงนี้นิด <laughs> บาร์ไลน์ของเขานี่เขาคงทำเหมือนกับจัดกิจกรรมอะไรได้ใช่ไหมฮะ
ใช่
ลอยกระทงเนี่ยยังยังเป็นสร้างใหม่อยู่เลย
ใช่
เนี่ยสร้างใหม่เนาะเทปูนใหม่เนาะ
อือฮึ อือฮึ ใช่
อ่า แต่พี่หน่อยบอกว่าเขาทำมาสิบเป็นสิบปีแล้ว
อ่าฮะ
อ๋อพัฒนาพื้นที่จากที่เป็นทุ่งนา
ใช่
นี่ไงเป็นร่องรอย
อือฮึ
ปั้นทุบเตรียมจะก่อ อันนี้เป็นเขาทำแพไม้ไผ่เนาะ
อือฮึ
คงจะมีกิจกรรมอะไรสักอย่างเดี๋ยวผมซูมให้เพื่อนๆเห็น เจดีย์ ตรงนู้นนะยอดเป็นสีทอง อืม ไม่ผิดหวังไม่ผิดหวังกับ พี่หน่อยพาทัวร์ <laughs> แต่ว่าพี่หน่อยเคยมาใช่ไหมฮะ
มา
เคยมาทานอาหารที่นี่
ไม่ได้มาทานแบบว่าเรามาดู เที่ยวมาดู
อืม นี่ถ้าเดี๋ยวร้านเขาเปิดหรือไม่เปิดน่าจะเปิดนะเนี่ยเห็นไหม
เปิดค่ะเปิดค่ะ
นี่ฮะ เนาะ ร้านอาหารอยู่ตรงนั้นแต่ว่า
อือฮึ
สร้างสร้าง รูปแบบแวดล้อมได้อลังการงานสร้างมาก นี่ถ้ามองจากตรงนี้ เพื่อนๆครับถ้ามองจากตรงนี้
ถ่ายรูปตรงนี้
อืม
นี่ฮะ
เออถ่ายรูปตรงนี้หน่อย
นี่ถ้ามองจากตรงนี้
ถ่ายรูป
เราต้องบอกให้เขาไปเสี่ยงก่อนเรา มันมันมันเป็นแผลแบบตรงนั้นไม่ไม่นะเป็นหิน สะพาน อ่ะยืนตรงนั้นแหละ คุณตั๊ก อ่ะยืน อ่ะยืนเรียง นี่ เดี๋ยวจะซูมเข้าไปหาแล้วนะ นี่ครับ ถ่ายรูปที่หนึ่ง ซูมออกมานิดนึงถ่ายรูปที่สอง ซูมออกมาอีกนิดนึงถ่ายรูปที่สาม ซูมออกมาอีก นี่ครับ อืม เพื่อนๆไม่ได้อันตรายอะไรเขาแกล้งปล่อยให้น้ำมันมาเป็นบรรยากาศนั่นแหละ นี่ครับ เป็นแพ
มันเป็นเขาทำเป็นสะพาน
ใช่ไหม เป็นสะพานแต่แต่หมายหมายถึงมันมันเป็นแพ
เป็นแพมันลอยมันลอย
มันลอยมันลอยอ่ะหันมาทางนี้ หันมาทางนี้ โอเค
จะได้ยกมือ
อ่าโอเค สวยงามครับ เดี๋ยวผมหมุนสามร้อยหกสิบองศากลางบ่อบ่อ บาลาย นี่ครับ เดินไป เดินไปอ่ากราบคารวะ เดินอยู่บนแพเขาเรียกแพลูกบวบไหมอย่างนี้
อือฮึ
เนาะแต่ทำด้วยไม้ไผ่
อือฮึ
ลอยอยู่บนน้ำ กลางกลางบาลายฮะ นี่ เดินมีเสียงย่ำย่ำไม้แพไม้ไผ่กัน นี่ครับ อืม
อ่าเสียง
ไปเดินไปไปยืน ไปกราบ ขอพรองค์เทพ ที่อยู่ในสิ่งศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ ยอดเป็นสีทองเนาะ <laughs> ก็แข็งแรงดีอ่ะถึงจะมีเสียงแต่ก็แข็งแรงดี อ่ะยืนไปยืนบนขั้นที่สาม ยืนบนขั้นที่สาม <laughs> อย่ายืนถ่ายปุ๊บเลยแล้วเดี๋ยวไปเลย โอเคไปตอนนี้เราจะเข้าไปใน ผมจะเรียกว่าพระราชฐาน ชั้นในนะแต่จริงๆก็คือร้านอาหารนะฮะ เป็นร้านอาหารเมื่อกี้สอบถาม ข้อมูลแล้ว ว่าเป็นร้านอาหารสไตล์ฝรั่ง ร้านอาหารฝรั่ง แต่ว่า อย่างหนึ่งครับ เขา ปิดหกโมงเย็น <laughs> แล้วก็ ปิดรับออเดอร์ สิบเจ็ดนาฬิกา สามสิบนาทีฮะ ซึ่งตอนนี้ ใกล้จะห้าโมงครึ่งละเรา ข้อมูลไม่ดีพอ เพราะนั้นเราก็อาจจะ ทานอาหารไม่ทัน หรือว่าเขาร้านเขาปิดหกโมงอ่ะ อืม นี่ฮะบรรยากาศก็จะเป็นอย่างนี้ น่านั่งมากครับ ก็เดี๋ยวเราต้องมาให้เร็ววันกว่านี้ฮะ นี่ก็เดินชมบรรยากาศ การตกแต่งของเขาด้านในเราคงไม่เข้าไปนะเพราะว่า เรา ไม่ได้อุดหนุนเขาแล้วก็ ไม่อยากไปรบกวนแขก ที่จริงด้านหน้านี้ก็สามารถนั่งได้ครับ มีโต๊ะมีเก้าอี้นั่งได้ ก็อาจจะมีส่วนขยายต่อไปนะปีหน้าฟ้าใหม่มา ก็จะมีส่วนขยายออกไปได้อีก มีรูปเคารพ องค์พระพิฆเนศ นี่ลักษณะที่ผมเห็นด้วยสายตาก็องค์เป็นองค์พระฤาษี เก้าอี้หวายโต๊ะหวายก็นั่งได้ครับ สนามหญ้า สวยสดงดงามเขียวชอุ่ม ผ่านการดูแลอย่างดี ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำตก ก็ปิดน้ำตกไปละเพราะว่าใกล้เวลาที่จะ ปิดร้าน ทำเป็นลักษณะเหมือนสไตล์บาหลีก็ไม่เชิงนะฮะ เพราะว่ามี เป็นน้ำตก ตรงนู้นเห็นเป็นรอย รอยน้ำไหลนะฮะ อ่าแล้วก็มีพญาครุฑอยู่ใต้ต้นไม้ตรงนู้น นี่ครับ บ่อเลี้ยงปลา คงจะเป็นทางด้านพราหมณ์ฮินดู ก็คือบูชา วัว นี่ฮะ ที่บอกเหมือนบาหลีเนี่ยสไตล์บาหลีก็จะเหมือนกับเป็นมีน้ำไหล ตรงนี้ แล้วก็มาตามราง มีรูปเคารพ แล้วก็ ปล่อยน้ำลงไปตรงนี้ไปทางใต้ดินก็ไม่ไม่รู้ไปไหนย้อนกลับไปบ่อบำบัดหรือเปล่า นี่ฮะ ตรงนี้ร่มรื่นมาก นี่เป็น หมู่ เรียกว่าฤาษีดัดตนหรือเปล่าครับ มันเพียรดัดตนแล้วก็อันนู้น มวยปล้ำหรือเปล่าอยู่ตรงกลาง นี่ฮะ เพโดสวยไหม
ครับ
พอเข้ามาแล้วรู้สึกเย็น เย็นสบายฮะเนื่องจากต้นไม้เยอะ อ่าส่วนนู้นก็เป็นส่วนที่เป็นห้องอาหาร แต่ว่าหมดเวลาสำหรับเราแล้ว ร้านเขาปิดหกโมง
เม็ดเม็ด
แล้วก็ครัวปิด สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที นี่ครับ ก็คงจะเป็นเพียง เก็บภาพบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ ได้ดูได้ชมกันนะฮะ นี่ครับ โอ้ร้านอาหาร ไป ชุ่มฉ่ำฮะเข้ามาแล้ว ชุ่มฉ่ำสดชื่น เดี๋ยวมีโอกาสมาปีหน้าฟ้าใหม่เรามาให้เร็วกว่านี้ แล้วคิดว่าเขาคงจะก่อสร้างอะไรได้สวยสดงดงามกว่านี้นะฮะ หรือว่าเพื่อนๆท่านใด เอฟ ซี ช่องโดโด้พาเที่ยว ผ่านมาผ่านไป ลำพูน ผมได้นำเสนอแหล่งท่องเที่ยวด้วยความอนุเคราะห์จาก พี่หน่อย <laughs> ให้คนต่างประเทศคนสวิตมาพาคนไทยเที่ยว ยอมบอกบอกเลยว่าเนี่ยผมเพิ่งรู้ ว่ามีแบบนี้ลำพูนมีแบบนี้
ใช่ไหม
ใช่ไหมฮะมาถ้าถ้าไม่ได้คนพื้นถิ่นไม่ได้คน เอฟ ซี หรืออะไรบอกเราเราก็ไม่รู้หรอก ก็เนี่ยฮะบันทึกเป็นเป็นเป็นคลิปไว้นะฮะเพื่อนๆมาลำพูนก็อย่าคิดว่าไม่มีที่เที่ยว เข้ามาได้แล้วผมคิดว่าเขายังมีอลังการงานสร้างอีกเยอะด้านหลังโดโด้นั่นน่ะเขาก็สร้างอะไรอีกนะฮะ คงจะมีให้น่าเที่ยวน่าชม
อาจจะ อีกอนาคตต่อไป อาจจะเป็นรีสอร์ทอะไรพวกนี้เลย
ใช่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 
เพราะที่เขายังมีเยอะมาก
เพราะพื้นที่เขาอะไรเขายังเยอะแล้วก็ดูว่าเขาก็กำลังดำเนินการอยู่เรื่อยๆเนี่ยใช่ไหมฮะ ตรงนี้นะ งั้นคลิปนี้เราไม่ได้ชิมอะไรที่นี่ เพราะว่าเขาปิดเร็ว
ใช่
แต่ว่าเขาคงจะเป็นลักษณะอาหารขายตั้งแต่กลางวันกลางวัน แล้วก็หกโมงก็ปิดไป
ใช่ใช่
นะฮะ อ่า งั้นเราปิดคลิปแล้วเราลาไปแล้ว เดี๋ยวเราไปหาที่อื่นรับประทาน <laughs> เพราะที่นี่เขาปิดครัวแล้วเนี่ยณขณะนี้เราห้าโมงครึ่งปิดครัวแล้ว
ใช่ใช่
อ่า เพื่อนๆครับ ถ้าชอบก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องโดโด้พาเที่ยวด้วยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ เจอกันคลิปต่อไปครับโดครับ
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ บ๊าย
ค่ะ
บ๊ายบาย
บาย
เจอกันคลิปต่อไปครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ก็ถือนี่ ก็ถือ
สวัสดีครับ เจอกันคลิปต่อไปครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
เนี่ยดูดูต้นไม้ต้นนั้น
ก่อนปิดคลิปฮะ ให้เพื่อนๆดู
เหมือนม้าเลยนะพี่หน่อย
ต้นไม้ต้นนี้เหมือนอะไร
เหมือนม้า
อ่า ไม่รู้ว่าเจ้าของเขาตั้งใจดัดให้เป็นอย่างนี้ หรือมันเป็นตามธรรมชาติของเขาเอง ต้นไม้ต้นนี้เหมือนอะไร <laughs> เหมือนอะไรฮะ เพื่อนๆ นี่